สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ ก็เราจะมากันในหัวข้อที่ต่อเนื่องมาจากคลิปก่อนที่ตังกวาทำเลยนะคะ ด้วยความที่ตังกวาดึง energy ของ Full Moon ในวันที่ 24 คาบเกี่ยว 25 นะคะ จริงๆ ตอนที่อัดคลิปนี่คือวันที่ 25 มีนา พ.ศ. 2567 นะคะ แล้วก็มีเรื่องของจันทรุปราคาเงามัวที่เห็นชัดในอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจ อยากรู้เกี่ยวกับ message ที่เราได้จากการดึง energy ของวันนี้นะคะ ก็ไปฟังคลิปก่อนหน้าได้ ส่วนคลิปนี้ตังกวาทำเพราะตังกวารู้สึกว่า message ครั้งของคลิปก่อนหน้าค่ะ มันมี message บางอย่างที่ตังกวารู้สึกว่าเราอยากมาเจาะอะไรบางอย่างเพิ่มนะคะ ก็เลยมาทำคลิปนี้ต่อเลยดีกว่า แล้วพอดีว่ามันตรงกับ full moon ในครั้งนี้มากๆ full moon ในเดือนมีนาค่ะ ในครั้งนี้ key หลักใหญ่อะคือเรื่องของการได้ปลดปล่อยได้ชำระล้างอะไรที่เก่าๆออกไปนะคะ แล้วพอดีกับการที่ message ของคลิปก่อนหน้าก็พูดถึงเรื่องการ release อะไรแบบนี้หรือไพ่ขึ้น The Tower คือการจบ cycle เก่า ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเรามองตามพลังงานมวลรวมของ คนในสังคม มันค่อนข้างตรงกับที่แม้แต่ศาสตร์โหราศาสตร์ตะวันตก เราก็จะเห็นหลายๆ คู่รักคนดังหลายๆ คู่ก็อาจจะมีการแยก จบความสัมพันธ์กันไป ในเดือนมีนา 2567 นะคะ และเอาจริงๆ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเนาะแต่ว่าด้วย energy ของพลังงานโลก พลังงานจักรวาล หรือทางโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ย ในเดือนเมษาเนี่ย จะมีหลายหลายคนหลายๆ คู่นะคะ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะแค่คนดังนะคะ คนทั่วไปเช่นเดียวกัน แต่ว่า เราคนธรรมดามันก็จะไม่ได้เป็นข่าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเห็นข่าวจากคนที่มีชื่อเสียงมากกว่า คือในเดือนเมษาเนี่ยก็จะมีคู่รักใหม่ๆเกิดขึ้น มีความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้น อันนี้บอกเป็น information เพิ่มเติมเนาะ ซึ่งตังกวารู้สึกว่าmessage ของแค่เดือนมีนาเนี่ยมันก็ตรงกับพลังงานของโลกของจักรวาล แล้วก็พลังงานของ สิ่งที่เป็นถ้าอ้างอิงตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ที่เราเปิดไพ่ในคลิปก่อน ก็เกี่ยวกับเรื่องของการ release การจบ cycle เก่าอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นคลิปนี้ก็เลยอยากจะมาดูกันว่า มีอะไรที่เราควรจะปลดปล่อยออกไปแล้วชีวิตเรามันจะดีขึ้นนะคะ อะไรบ้างนะคะ โดยที่วันนี้ตังกวาจะใช้ไพ่เทพคตินะคะ ลองดูว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้เทพเยอะเลยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมี message อะไรที่ฟาดฟาดหรือเปล่านะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ คือถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากฝั่งแตงกวาจะใจดีนะคะใจดีมากแล้วก็เป็น feeling นักบำบัดเหมือนกันเลย ถ้าใครอยากรู้จักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองก็ลองสังเกตตัวเองหรือความเป็นตัวเองนั่นแหละค่ะแล้วก็ ค่อยๆทำความรู้จักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเทวดาประจำตัวของตัวเองมากขึ้นนะ อาจจะ เชื่อมต่อทำสมาธิหรือเชื่อมต่อกับท่านมากขึ้นนะก็จะเริ่มได้รู้จักท่านมากขึ้น ส่วนใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวจะเป็น character แบบเดียวกับเรานั่นแหละค่ะหรือ support เราตั้งแต่เป็นนักบำบัดท่านก็เป็นนักบำบัด กันแบบส่วนใหญ่ก็จะมาในแนวสายนี้ทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ <laughs> มาดูกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรที่เราควรจะ release บ้างพระแม่สรัสวตีนะคะหรือพระแม่สรัสวดี อ๋อ อันนี้พระแม่องค์เนี้ยเป็นพระแม่ สัญลักษณ์หนึ่งสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนสมัยมัธยมของแตงกวาเลยอะนะคะ แล้วก็จะมีคำขวัญโรงเรียนว่านัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ซึ่งพระแม่สรัสวตีหรือพระแม่สรัสวดี ก็ออกมาพูดถึง message ของ ปัญญาสติปัญญาการใช้ภูมิปัญญาวาทศิลป์การสื่อสารการเจรจานะคะแล้วก็การดนตรีนี่ท่านเล่นดนตรีด้วย <laughs> พลังงานนุ่มนวลเห็นไหมต้องก็บอกว่าถ้าเดี๋ยวดูนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมรู้สึกว่าอาจจะมีฟาดเหมือนกันนะว่าอะไรที่แบบเราต้อง release หรือเปล่าแต่ตังกวาก็ รู้สึกว่าอาจจะเป็นพลังงานแนวแบบใจดีอยู่ดีแหละ มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นไพ่ The Star นะคะก็พูดถึงเรื่องของการชำระล้าง มีอะไรที่เราต้องชำระล้างและนี่ก็คือพระกฤษณะนะคะก็เล่นเรื่องของดนตรีอีกแล้วต้องบอกว่าน่าจะต้องใช้ดนตรีบำบัดซึ่งนะตรงนี้ถ้าเกิดได้ยินเสียง เพลงคลอคลอไปด้วยมันอาจจะก้องๆบ้างนะบางครั้งบางคลิปนะคะตอนนี้ต้องว่าเปิด432 เฮิร์ตซ์ให้กับทุกคนนะคะ เป็นเพลง คลื่นเสียงบำบัดนะคะที่ช่วยคลีนออร่าให้กับผู้ที่มารับชมคลิปนี้อยู่ด้วยนะคะดังนั้นอันนี้ก็พลังงานตรงกับที่เราต้องการจะรู้พอดีเรื่องของการชำระล้าง หนึ่งสิ่งที่ชัดเจนในวันนี้เลยคืออาจจะใช้เรื่องของดนตรีบำบัด คลื่นเสียงบำบัดนะคะซึ่งจริงๆเราก็ใช้สิ่งนี้เป็น meditation ได้บางคนจะยึดติดว่า meditation โอ้ฉันไม่ถนัดเลยฉันต้องนั่งทำ pattern ทำท่านั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จริงๆก็เปิดคลื่นเสียงบำบัดจะนอน <laughs> แล้วก็ แค่อยู่กับตัวเองอะค่ะ ก็เรียกว่าเริ่มได้ทำ meditation แบบหนึ่งนะ จริงๆ meditation มีหลายแบบนะคะ ใช้ชีวิตประจำวันก็ทำ meditation ได้ลืมตาก็ทำ meditation ได้เนาะ แล้วก็ message ในวันนี้ก็เรื่องของสันติสุข เรื่องของการใช้การมีสติปัญญานะคะ มาแล้วมาแล้วพอแม่กาลีมาแล้ว <laughs> เห็นไหม ดูสิว่าพลังงานจะฟาดไหมนะ จริงๆแตงกวาว่าท่านออกมาในแนวแบบช่วยปัดเป่ามากกว่า ก็ไม่ได้ฟาดอะไร เป็นช่วยปัดเป่า แล้วก็มากับไพ่ที่บ่งบอกถึงความเป็น The Magician ก็คือการแบบมี เขาเรียกว่าไงอะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ ใช้เรื่องของพลังจิต จิตใต้สำนึกของตัวเองนะคะ ใช้ความเชี่ยวชาญของตัวเอง แล้วก็สามารถทำ สิ่งที่มันเหนือ คาดหมายได้นะคะ หรือใช้เวทมนต์ภายในของตัวเองนั่นแหละ ซึ่งทุกคนมีพลังจิตทุกคนมีจิตใต้สำนึกทุกคนมีจิตวิญญาณทุกคนมีนะคะ อาจจะไปฝึกฝนเรื่องนี้ให้มากขึ้น แล้วใช้ในทางดีที่มีศีลมีธรรมนะคะสำคัญมากนะ ถ้าจะใช้เรื่องของพลังงานหรือกฎแรงดึงดูด คุณต้องใช้มันในทางที่ดีเท่านั้น ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้แบบว่า ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับไพ่แต่ message มาเราด้วยความที่รับผิดชอบเนาะตังก็เป็นนักบำบัดตังก็ถือว่าตังก็ต้องรับผิดชอบต่อการให้ข้อมูลต่อสังคมนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะ ถ้าเรา เริ่มใช้กฎแรงดึงดูดได้หรือว่า manifestation ได้อ่ะเราต้องใช้มันในทางที่ดีงามเท่านั้น ถ้าใช้ในทางที่ไม่ดีมันได้ผลไหมมันได้แหละ เพราะว่ามันเอาไป manipulate คนอื่นก็ได้ ไปครอบงำคนอื่น ไปดึงดูด ไปทำแบบในเชิงมิจฉาทิฐิมันทำได้หมดค่ะ แต่ คุณต้องรู้ไว้ก่อนว่าถ้าคุณไม่รักคนอื่นได้โปรดรักตัวเองก่อน เพราะพลังงานทุกอย่างที่คุณทำไม่ดีมันจะผ่านตัวเราก่อนที่จะไปสู่คนอื่นเสมอ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดไม่ดี หรือคิดในแง่เชิงต้องการ ผลประโยชน์จากใครบางคน แล้วคุณก็เลยใช้เรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือ manifest บางอย่าง โดยที่มันไม่ได้เป็นพลังงานที่ดีหรือบริสุทธิ์ใสสะอาด นั่นหมายถึงคุณมีความคิดลบหรืออะไรบางอย่าง แล้วมันต้องผ่านตัวคุณก่อนที่จะไปออกถึงคนอื่น ดังนั้นณวันนี้ต่อให้มันยังไม่เกิดผล แต่คุณกำลังได้สร้างโรคบางอย่าง กับร่างกายของคุณ กับจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งวันใดวันหนึ่งคุณจะต้องกลับมาชำระล้างมัน และมันจะผ่านบททดสอบที่เจ็บปวดมากๆ ดังนั้นถ้าวันนี้ยังรักใครไม่ได้ ได้โปรดรักตัวเองก่อน แล้วใช้มันในทางที่ถูก ศึกษาและใช้มันในทางที่ถูกเท่านั้น เพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน โอ้โห เวลาเนาะ ขอใบสุดท้าย justice ค่อนข้างตรง ความยุติธรรม ดังนั้นจงให้ความยุติธรรมทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น อันนี้คือภาพสีดาลุยไฟนะคะ คุณจะสามารถก้าวข้ามทุกอย่างได้ พิสูจน์ตัวเองได้ จงใช้มันในทางที่ดี วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย